ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแนวรับของ เค ที บี Bank นะคะ ตอนนี้หลุดมาที่
ครับ
ยี่สิบ บาทเอ่อเจ็ดสิบ กับ ยี่สิบ บาท แปดสิบตังค์
ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ ผมก็ราคานี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นถัวเฉลี่ยนะครับ ที่ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
ค่ะ
หรือว่า ยี่สิบสอง นะครับผมนะทีนี้ตัวของเอ่อ
ฮะ
เซ็ต Index นะครับเอ่อมันมีแรงกระแทกออกมานะครับ
อืม
จากหุ้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าแรงซื้อเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไม่พอนะครับ แรงซื้อมันหมดแล้วกันนะครับผมเลยทำให้ตลาดเนี่ยมันย่อค่อนข้างลึกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยืนเหนือ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ไม่ได้นะครับ
อืม
ทีนี้ตัวของเอส ห้าสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งห้า นะครับ ที่ติดกันอยู่นะครับ มี rebound ขึ้นไปแต่ว่ายืนไม่ได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็
อืม
ยอมนะครับ ยอมยอม
ยอม stop loss นะคะ
ในแง่ของ long นะครับ จะมี rebound นะครับ จะมี rebound นะครับ ดู stop loss ในแง่ของตัว Open Long นะครับ ที่ หนึ่งพันสามสิบ นะครับ ตรงนั้นจะเป็นแนวต้านนะครับ อาจจะไปได้ไกลแถวๆ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์สามห้า นะครับ แต่ว่า หนึ่งพันสามสิบ ถ้ามีดีดขึ้นมาตรงนั้นเป็นจุด cut loss นะครับ
อืม
ของ Open Long ครับ
ในส่วนของทางด้านซีรีส์ M นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมเป็นแท่งแดงแล้วเนาะ
ก็ถือว่าแรงขายดุครับ รอบนี้แรงขายดุครับ
อืม
แต่ช่วงสั้นน่าจะมี rebound ก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะ ลองดูนะคะ
ครับ
ส่วน เค ที บี Bank รับอยู่ไหมคะ
เค ที บี มันเป็น offer สิครับ อ่า ยี่สิบจุดแปด อ่า ยี่สิบจุดแปด เป็น offer เลยครับ แสดงว่ามันรับไม่อยู่นะครับ แต่ว่าดูแรงขายในช่วงครึ่งบ่ายแล้วเนี่ยก็ถือว่า อ่า ออกมา เดี๋ยวนะครับ ขอดูดู
ต่อเนื่องนะคะ สามพัน กว่าล้าน เกือบ สี่พันล้านแล้วล่ะ
อ่า ดูนะครับ อ่าโอเค
โอ้โหดูแท่งเทียนกระโดดตุ๊บลงมาเลยเหรอ
อ่า ในช่วงครึ่งบ่ายนะครับ ก็ลง อ่า แรงขายยังมีอยู่แต่ว่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าในช่วงเช้านะครับ
อืม
ก็คิดว่ามีโอกาสติดกลับในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ดูแนวต้านที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ในช่วงสั้นนะครับ ถ้ายืนได้นะครับ
อืม
อาจจะได้ลุ้นแถวๆ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แถวๆนั้นเลยครับผม สำหรับเค
ค่ะ
ที บี ครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เนาะ
ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ก่อนนะครับ
อ๋อจะ
ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนั้น
ค่ะค่ะ
ตรงนั้นเมื่อเช้ามันขึ้นมาทดสอบนะครับ
ยี่สิบจุดแปด
มัน มันทดสอบแล้ว แล้วก็พยายามยืนแต่ยืนไม่ได้นะครับ ถ้า ทะลุ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ได้นะครับ อาจจะไปได้ถึง
อืม
ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับ
จ้ะ เพราะแรงขายหนักหน่วงมากเลยนะคะ
ครับ
เค ที บี Bank
ก็ สถาบันนะครับ เขาถืออยู่เจ้าเดียว
ค่ะ
แล้วพอมันไม่มีแรงซื้อรายย่อยก็ไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับ
เออตังไม่ไม่สู้ไม่ไม่ไหว
เค ทีบีมันก็เลยหยุด ครับ
ตังสู้สถาบันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อัปเดตนะครับ ตัวที่ตัวที่ตามกันนะครับ
เชิญค่ะ
ตัวของปูนใหญ่นะครับเอ่อ
หุ้นใหญ่
มันมี rebound ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ไปที่ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก่อนที่จะย่ออีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
อ่า ถ้ามี rebound นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ห้าสามหก นะครับ ห้าสามหก ถึง ห้าสี่ศูนย์ ตรงนั้น ขอขายสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวลงมารับ แถวแถว ห้าร้อยสามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กรอบของปูนใหญ่ในช่วง สัก สองสาม วันนี้จะอยู่ สิบ บาทนะครับ ก็คือ หนึ่ง ห้าร้อยสามสิบ เป็นแนวรับ แล้วก็แนวต้านที่ ห้าร้อยสี่สิบ ครับผม
อืมค่ะปูนใหญ่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็ยังยังดีนะครับมี
อ่ะ ค่ะ
rebound ให้เรานะครับแล้วก็ภาพในแง่ของภาพใหญ่ก็ยังไม่หลุดห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับถือว่ายังเป็นขาขึ้นได้ครับ
อืม
ครับผม ส่วนตัวสยามแก๊สนะครับมีแรงขายนะครับที่ สิบสามจุดห้า นะครับแต่ว่าดูวันนี้ที่ย่อลงมาลึก volume น้อยนะครับก็ยังคิดว่าสิบสามบาทนะครับยัง เขาเรียกว่าซื้อได้นะครับคนที่มีอยู่แล้ว สิบสาม สาม หรือว่า สิบสาม ห้า ตรงนี้คิดว่ายังมีโอกาสนะครับกลับขึ้นไปทดสอบ สิบสี่ บาทนะครับแล้วก็ตลาดพยายามไล่กลับขึ้นมาปิด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับคิดว่าน่าจะยืนได้แล้วก็ดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมถ้าสมมุติว่า
อืม
กลับขึ้นไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนั้นจะเป็นแนวต้านในช่วงสั้นที่ตลาดอาจจะ rebound ไปถึงครับผม
ค่ะได้ค่ะอืมค่ะ ก็ทั้งหมดตามกันไปอ่ะแล้ว เอส จี พี ละจ๊ะ
เอส ซี พี อ่า
จี พี ค่ะสยามแก๊ส
อ๋อสยามแก๊สเมื่อกี้คุยกันแล้วนี่ครับสิบสามบาทยังดูสู้ได้นะครับยังดูสู้ได้
ค่ะ อ๋อนั่นน่ะ พี่มัวแต่ดู เค ทีบีอ่ะ
ลุ้นสิบสี่
โทษที
ครับผม
<laughs> นั่งดูลุ้นอยู่เนี้ยอ่ะอ่ะ
ครับผม
สยามแก๊สเห็นว่าบางโบรกให้สิบสี่บาทนะฮะเทคนิคเทคนิคเทคนิควันเนี้ย
ก็ ครับครับครับก็ก็
ธนชาติให้มาเนี่ย
เราก็ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมแต่ว่ามันพยายามจะไปแล้วแหละวันนี้ตลาดมันเสียทรงนิดหน่อยนะครับก็เลยยืนยืนไม่ไหวครับผมแต่ว่าสิบสามบาทดูจากแรงขายแล้วไม่เยอะนะครับยังมีโอกาส
เออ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  ค่ะค่ะ เสียส่งอืม อ่าอ่า ค่ะได้ได้ อ่ะ
rebound ครับ
แล้วเมื่อเช้าตาม follow EFORL เนาะ
อี โฟร์ แอล โอเคครับ
L เมื่อเช้าให้ตามอยู่เทรดอยู่
อ่า อี โฟร์ แอล นะครับย่อในช่วงสั้นก็ยังลุ้นทดสอบอ่าหนึ่งบาท ยี่สิบ หนึ่งบาทยี่สิบสองได้นะครับวันนี้มันอาจจะย่อเพราะว่าตลาดมันไม่ไม่เปิดไม่เปิดช่องให้ไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถูกกดดันต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับแต่ว่าถ้ามีเชื่อว่าน่าจะยังมีแรงไล่นะครับในช่วงสั้นนะครับก็
อืมอืม
หนึ่งบาทยี่สิบมีโอกาสกลับขึ้นไปยืนได้ครับ
ค่ะ อืมแล้ววันนี้มีต่อไหมคะ
ไม่มีแล้วครับครับไม่มีแล้วครับ
<laughs> ค่ะก็ นิ่งๆไปก่อนเนาะอ่ะ
ครับผม
ได้ค่ะโอ เค
Gold Future กันหน่อยนะครับ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
Gold Future กันหน่อยก็ ตัวของค่าเงินบาทเริ่มมีเขาเรียกว่าทรายอ่อนค่ามาในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าสัญญาณซื้อจริงๆต้องรอให้เบรก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กลับขึ้นไปนะครับค่อยกลับเข้าไป Open Long นะครับและ Spot Gold นะครับยังมีโอกาสกลับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสองร้อย ได้ครับ
ค่ะอืมก็ดูว่าใช่หรือเปล่าเนาะ
ก็ หวังว่าน่าจะใช่ครับน่าจะใช่
อืมอ่ะ อ่ะได้ค่ะอาธีรศักดิ์ขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอ่ะหวังว่าจะใช่